หน่วยเปล่งประกายหนูน้อยน่ารัก นำเสนอโดยครูวิครูออย สอนชั้นเตรียมอนุบาล ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก องค์การบริหารส่วนตำบลวิหารแดง สวัสดี
สวัส
สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอ
เธอและ
และฉันพบกัน สวัสดี
สวัสดีค่ะผู้ปกครอง
สวัสดีค่ะเด็กๆ
ในสัปดาห์นี้คุณครูวิ คุณครูออยก็มาสอนเด็กๆในหน่วยการเรียนรู้เปล่งประกายหนูน้อยน่ารักค่ะ
อ่ะถ้าเด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้แล้ว เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ หน่วยเปล่งประกายหนูน้อยน่ารัก เรื่องที่หนึ่ง มารยาทในการพูด คุณครูก็มีคำคล้องจอง หนูน้อยน่ารักมาให้เด็กๆได้ฟังกันนะคะ เด็กน้อยของฉัน นั้นแสนน่ารัก ใครเห็นก็ทักว่าเป็นเด็กดี เด็กน้อยของฉัน นั้นแสนเปรมปรี พ่อแม่สุขี คุณครูดีใจ เด็กๆมาฝึกพูดคำคล้องจองตามคุณครูเลยนะคะ คำคล้องจอง หนูน้อยน่ารัก เด็กน้อยของฉัน นั้นแสนน่ารัก ใครเห็นก็ทัก ว่าเป็นเด็กดี เด็กน้อยของฉัน นั้นแสนเปรมปรี พ่อแม่สุขี คุณครูดีใจ เด็กๆทุกคนเก่งมากเลยค่ะ ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้เรื่องมารยาทในการพูดกันเลยนะคะ มารยาทในการพูด เวลาเราจะพูดอะไร ต้องรอให้เพื่อนพูดให้จบก่อน แล้วเราค่อยพูดขึ้นมานะคะ จะไม่พูดแทรกกัน และเวลาพูดจบต้องมีหางเสียง ครับ ค่ะ ตามหลังทุกครั้งเมื่อพูดจบนะคะ คุณครูก็มีวิดีโอแพรพูดเพราะมาให้เด็กๆได้ฟังกันนะคะ
นิทานคำกลอน เรื่อง แพรพูดเพราะ คำวาจาพาเพื่อนสุขใจ พูดคำสุภาพคำหยาบไม่ใช้ เพื่อนอยากอยู่ใกล้ไม่มีบาดหมาง ถ้าเราพูดเพราะใครก็ชอบฟัง ช่วยสร้างพลังสร้างกำลังใจ สานสามัคคีโลกนี้สดใส เริ่มได้ง่ายง่ายพูดไพเราะเอย
เรื่องที่สอง มารยาทการทำความเคารพผู้ใหญ่ เมื่อเด็กๆได้พบเจอผู้ใหญ่ คำแรกที่เราต้องพูดทักทายผู้ใหญ่ คือคำว่าอะไรนะ อ่า ถูกต้องแล้วค่ะ คือคำว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ผู้ชายก็พูดว่าสวัสดีครับ ผู้หญิงก็พูดคำว่าสวัสดีค่ะ คุณครูมีเพลงยินดีที่พบกัน มาให้เด็กๆได้ฟังกัน เราไปฟังกันเลยนะคะ
สวัสดีตอนที่เราเจอกัน สวัสดีครับ สวัสดีตอนที่เราพบกัน สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี คำนี้ที่เราใช้กันทุกวันทักกันว่า สวัสดี ยกมือซ้าย ยกมือขวา นำมาประนมกันไว้ตรงหน้า เร็วๆอย่ารอช้า ส่งยิ้มแล้วพูดคำว่า สวัสดี
เรื่องที่สาม มารยาทในการรับของ เมื่อผู้ใหญ่มอบสิ่งของให้เด็กๆ ต้องกล่าวคำว่าอะไรคะ ผู้หญิงต้องกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ ผู้ชายต้องกล่าวคำว่าขอบคุณครับ เรื่องที่สี่ มารยาทในการแต่งกาย มารยาทในการแต่งกาย เด็กๆต้องรู้จักการแต่งกายด้วยชุดสุภาพเรียบร้อยและเหมาะสมนะคะ เช่น ชุดที่ใส่อยู่บ้าน ชุดที่ใส่ไปโรงเรียน ชุดที่ใส่ไปทำบุญที่วัด เด็กๆคะ คุณครูมีภาพการแต่งกายที่เหมาะสมและไม่เหมาะสมมาให้เด็กๆดูนะคะ เด็กๆลองสังเกตสิคะว่าภาพไหนเป็นการแต่งกายสุภาพเรียบร้อยในเมื่อเราไปทำบุญที่วัดค่ะ อ๋อ เก่งมากค่ะเด็กๆ เครื่องหมายถูกเป็นชุดที่สุภาพเรียบร้อยนะคะเด็กๆ ใส่ผ้าถุงยาวปิดหัวเข่านะคะ ใส่เสื้อแขนยาวเป็นชุดที่สุภาพเรียบร้อยเหมาะสมที่จะไปทำบุญที่วัดนะคะเด็กๆ เครื่องหมายกากบาทเป็นชุดที่ไม่เหมาะสมเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เขาแต่งกายชุดยังไงคะให้เด็กสังเกตดูสิคะ เขาแต่งกายไม่สุภาพเรียบร้อย ใส่กางเกงขาสั้น ใส่ชุดสั้นๆ ไม่เหมาะสมที่จะไปทำบุญที่วัดนะคะเด็กๆ เรื่องที่ห้า มารยาทในสังคม มารยาทในสังคม ซึ่งเรื่องนี้จะเป็นการปฏิบัติตนต่อผู้ใหญ่นะคะ อย่างเช่น หากต้องเดินผ่านผู้ใหญ่ เราจะไม่วิ่งหรือเดินผ่านไปเฉยๆ เราจะต้องรู้จักก้มตัวลงเล็กน้อย เพื่อแสดงความนอบน้อมต่อผู้ใหญ่ที่อยู่ข้างหน้าของเรานะคะ ครูมีวิดีโอการเดินผ่านผู้ใหญ่ที่ถูกต้องมาให้เด็กดู เด็กๆไปชมพร้อมกันเลยนะคะ
การเดินผ่านผู้ใหญ่ขณะผู้ใหญ่ยืน ให้เดินผ่านในระยะห่างพอสมควร ในลักษณะสำรวม ปล่อยมือไว้ข้างตัว และค้อมตัวเมื่อใกล้ถึงผู้ใหญ่
ค่ะ เราก็ได้เรียนรู้ในหน่วยเปล่งประกายหนูน้อยน่ารักกันแล้ว คุณครูก็ขอรบกวนผู้ปกครองและเด็กๆ ส่งรูปผลงานของตัวเอง และส่งรูปภาพหรือคลิปวิดีโอสั้นๆ เกี่ยวกับมารยาทในการพูด มารยาทในการทำความเคารพผู้ใหญ่
มารยาทในการรับของ มารยาทในการเข้าสังคม มารยาทในการแต่งกายนะคะ
ค่ะคุณครูวิกับคุณครูออยก็รอชมเด็กๆอยู่นะคะ
ค่ะ
อย่าลืมส่งมาให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะคะ
รับชมกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูวิกับคุณครูออยนะคะ ต้องขอลาเด็กๆไปก่อน เอาไว้เจอกันสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
แล้วเจอกันใหม่ในหน่วยการเรียนรู้หน้านะคะเด็กๆ